รอยร้าวอันถัดมา คือรอยร้าวจากวัสดุเสื่อมสภาพ วัสดุที่เราใช้เรามีอะไรบ้างนะครับ เราก็มีคอนกรีต ใช่ไหมฮะเหล็ก โดยทั่วไปปัจจุบันเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กถูกไหมครับถ้าจะไปเป็นไม้เป็นอะไรเราก็ดูไม้แทน ถ้าเป็นอันนั้นก็หมายถึง กรณีที่เราไปตรวจอาคารที่เป็นบ้านไม้อาคารไม้นะครับ กรณีที่เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กคอนกรีตเมื่อใช้ระยะเวลายาวนานมา 40-50 ปีเราก็เริ่มพบแล้วว่า คอนกรีตนั้นเปื่อยยุ่ยกระเทาะหลุดล่อนออกเอาเหรียญ10เหรียญบาทอะไรเนี่ย ขูดปั๊บมันก็มาม้วนตามมาเลยเนี่ยแสดงว่าสภาพมันแย่แล้ว เกิดรอยแตกภายในแยกนะครับเพราะฉะนั้นขณะที่เราเดินไปบน พื้นหรืออะไรบางทีมีการสั่น รถบรรทุกวิ่งผ่านบางทีก็สั่นมากกว่าปกติ ต่อให้เป็นอาคารหลังใหม่รถบรรทุกวิ่งผ่านก็สั่นได้ถ้าเสาเข็มสั้น คลื่นที่วิ่งผ่านเนี่ยมันก็ไปกระทบกับตัวเสาเข็มสั้นพวกนั้นทำให้เกิดการโยกตัวได้ นะครับก็เคยไปตรวจอาคารหลายหลังที่เป็นแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นที่กำลังพูดตรงนี้คนละประเด็นกัน เป็นประเด็นของคอนกรีตเกิดการเปื่อยยุ่ยพูดง่ายๆเก่ามากนะครับก็มีโอกาสเกิดลักษณะแบบนี้ได้มีการกระเทาะหลุดร่อนในบางตำแหน่งนะครับอย่างชัดเจน อีกอันหนึ่งของวัสดุเสื่อมสภาพก็คือเหล็กเสริมเป็นสนิม เหล็กเสริมที่เป็นสนิมย่อมจะเกิดการบวมตัว ในหนังสือตำราบางเล่มมาบอก 6-9 เท่า นะครับบวมตัวดันให้คอนกรีตปิดผิวกระเทาะหลุดร่อนออกเพราะฉะนั้นเราก็อาศัยตรงนี้แหละครับมาสังเกตว่าเอ๊ะมันเกิดจากเหล็กเสริมเป็นสนิมหรือเปล่าโดยสังเกตยังไงครับแตกขนานเหล็กไหมนะครับแตกขนานเหล็กไหม ถ้าดูว่าแตกขนานเหล็กอ่ะเราก็มาดูกันไหนลองดูสิครับรูปนี้ ส่วนใหญ่คานมักจะแตกบริเวณใต้ท้องคาน เหล็กเนี่ยมีทั้งบนทั้งล่างก็จริง นะครับแต่ทำไมแตกใต้ท้องคานเพราะโอกาสที่ความชื้น ออกซิเจนต่างๆแทรกซึมเข้าไปหาเหล็กมีได้ง่ายกว่าข้างบนที่มีพื้นเททับอีกทีหนึ่ง นะครับรอยแตกแบบนี้จะแตกตามแนวส่วนใหญ่จะพบแตกตามแนวนอนใต้ท้องพื้นหรือด้านล่างของคาน ด้านข้าง นะครับของคานเป็นรอยแตกให้เห็นนะครับเช่น รูปในตัวอย่างนี้ท่านจะเห็น พอเห็นอย่างนี้ปังปั๊บเราก็รีบเลยนะเราบางที่เราก็จะเห็นว่าเขาเอาคานเหล็กมาหนุน บางที่ไม่หนักกว่านั้นอีกเอาเสามาค้ำ เสามาค้ำก็ทำให้ support มันเปลี่ยนแปลงใช่ไหมฮะ เอาเหล็กมาหนุนก็เพื่อให้เกิดความสบายใจใช่ไหม แต่ความเป็นจริงไม่ใช่อะไรเลยเราต้องซ่อมอย่างที่เหล็กเสริมเป็นสนิมใช่ไหมฮะ ใช่ไหมฮะเราจะเสริมคานเหล็กก็ไม่ว่ากันล่ะแต่ซ่อมก่อนดีไหมอะนะครับจะค้ำยันแต่ตอนซ่อมก็ไม่ว่ากันแต่ไม่ใช่ค้ำคาไว้ นะครับลักษณะแบบนี้คือเหล็กเสริมเป็นสนิมถ้าเราเห็นสีน้ำตาลเข้ม บริเวณที่เป็นรอยแตกด้วยยิ่งชัดเจนครับว่าสนิมที่เกิดขึ้นนั้นเกิดมานานแล้วเป็นสนิมขุมแล้ว ขอไข่สระอุมอมาสนิมขุมสับช่าง ชาวบ้านทั่วไปเราเรียกสนิมขุม หมายความว่าอะไรครับเนื้อเหล็กนั้นเป็นสนิมจนถึงแกนกลางของเนื้อเหล็กแล้ว เหล็กนั้นมีสนิมกินกัดกร่อนเข้าไปข้างในถึงแกนกลางของเหล็กเสริมแล้ว เรียกว่าเอากระดาษทรายมาขัดยังไงก็แล้วแต่ สนิมหลุดไปหลุดไปแล้วก็คิดว่าเจอเนื้อเหล็กสีเงินที่ดีสีเงินยวงอะไรต่างๆนะเข้าไปข้างในปรากฏว่าสกัดจนขัดจนถึงแกนกลางขาดไปเลย ยังไม่เจอเนื้อเหล็กที่ดีเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยต้องเรียนให้ทราบว่าถ้าเห็นสีน้ำตาลเข้มเมื่อไหร่นั่นแสดงว่า เหล็กเป็นสนิมขุมแล้ว การแก้ไขจะเป็นตัวบอกเหมือนกันนะว่าเราควรจะแก้ไขยังไงเรื่องของสนิมขุม อย่างน้อยที่สุดเราไม่ควรที่จะเอาเหล็กสนิมขุมไว้เราต้อง replace เหล็กแทน เว้นเสียแต่ว่า เราสามารถเอาเหล็กออกได้ นั่นก็ต้องมีการค้ำยันและตัดเหล็กและใส่เหล็กเชื่อมใหม่ นะครับแต่ไปบอกชาวบ้านในทำเองอันตรายเพราะฉะนั้นวิศวกรต้องกำกับดูแลนะครับตัวนี้นะครับโอเคนะครับภาพนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งให้ทุกท่านเห็น นะฮะถ้าเห็นคราบเป็นสีน้ำตาลเมื่อไหร่นะครับก็คือโอ้ข้างในนี่ไม่ต้องห่วงแล้วเหล็กพวกนั้นต้องเอา Rust Stop ทาแล้วไม่ใช้อะใช้เหล็กตัวใหม่ จะต่อทาบหรือตัด ถ้าตัดนี่ต้องมีค้ำยันและวิศวกรกำกับดูแลนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนี่ฮะยิ่งกว่าสีน้ำตาลเข้มอีก นะครับคอนกรีตก็ทอดหลุดร่อนแล้วจนเห็นเหล็กหมดแล้วนะครับเหล็กก็เป็นสีน้ำตาลเข้มแก่ๆเลยนะครับเหล็กพวกนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับไม่ควรเสี่ยงใช้บางครั้งเรายังเจอ covering concrete หรือที่เราเรียก concrete covering นั่นแหละ มันน้อยไปทำให้เหล็กปลอกเนี่ยเป็นสนิม เหล็กใต้ท้องพื้นก็เหมือนกัน เริ่มปรากฏให้เห็น ถ้าเราเห็นเหล็กข้างในใต้ท้องพื้นเป็นสนิมสักเส้น2เส้น3เส้นบ่งบอกได้เลยนะครับว่า เส้นอื่นๆเตรียมเป็นละพร้อมที่ผิวคอนกรีตที่อยู่ใต้พื้นนี่จะร่วงลงมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังเวลาไปตรวจอาคารพวกนี้เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับเราเข้าไปตรวจช่วยเขาแต่ยังไงก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ โอเคครับ ภาพนี้ เกิดรอยแยกรอยแตก คานหลักคือคานอะไรครับ ที่วางระหว่างหัวเสาถึงหัวเสา ต่อระหว่างหัวเสาถึงหัวเสาเนาะ เราเรียกคานหลักคานซอยปลายด้านหนึ่งเนี่ยอาจจะอยู่บนเสา แต่ปลายด้านหนึ่งอาจจะอยู่ บนคานตัวหลัก หรือทั้งสองปลายอยู่บนคานหลักหมด ในภาพนี้ บอกมีรอยแตกแบบนี้ถ้าเรามองเพียงผิวเผินเราจะคิดว่าโอ้ยคานตัวนี้ แตกเพราะมีคานซอยมา ฝากอยู่ แล้วคานตัวนี้เริ่มแบกภาระไม่ได้เลยแตก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการแตกลักษณะแบบนี้บ่งชี้ว่าเหล็กเสริมตรงนี้เป็นสนิม เหล็กเสริมเป็นสนิม มิใช่เรื่องของคานซอยมาฝากแล้วรับน้ำหนักบรรทุกไม่ไหว ถ้ารับน้ำหนักบรรทุกไม่ไหวมันจะแตกเป็นตัว U ซึ่งเดี๋ยวจะมีรูปให้ดู นะครับเพราะฉะนั้นคานซอยมาฝากอาจจะมีผลตอนทำให้เกิด คอนกรีต covering ตรงนี้น้อยไป นะครับแล้วทำให้เหล็กเป็นสนิมก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่สาเหตุหลักคือเหล็กเป็นสนิม นะครับ โอเคนะครับก็ต้องซ่อมเรื่องเหล็กเป็นสนิมนะโอเคนะครับแล้วหลังจากนั้นอยากจะเสริมกำลังอะไรก็แล้วแต่ นะครับแต่ว่าจริงๆตัวหลักคือเหล็กเป็นสนิม นะครับ เราเคยเจอพื้นดาดฟ้า ทั่วไปที่ไม่มีหลังคาคลุม เมื่อไม่มีหลังคาคลุมเนี่ยต่อให้เราทำ roof drain ดีอย่างไรก็ตาม นะครับชั้นดาดฟ้าเนี่ย มีการปูกระเบื้องอีกต่างหาก นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลซึมลงมาแต่ยังไงก็แล้วแต่น้ำส่วนหนึ่งไหลอย่างดีเลยแต่ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ คอนกรีตอุ้มน้ำชุ่มน้ำแล้วก็ซึมลงมาสัมผัสเหล็กที่เหล็กท้องพื้น ใช่ไหมฮะเหล็กส่วนใหญ่กลางพื้นเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่าง รับโมเมนต์บวกนี่ใช่ไหมครับเหล็กก็จะอยู่ใกล้ด้านล่างมากที่สุดเพราะฉะนั้นเวลาเหล็กเป็นสนิมเหล็กที่เป็นสนิมคือเหล็กที่อยู่ตรงบริเวณใกล้ด้านท้องพื้น เวลาเราไปตรวจอาคารเราก็จะมักจะแหงนมองปังปั๊บเปิดฝ้าดูซิหรือว่ามีความรอยชุ่มอยู่ที่ฝ้าเปิดฝ้าดูโอ้เหล็กใต้ท้องพื้นเป็นสนิมเหล็กใต้พื้นห้องน้ำเนี่ยไปดูเลยครับเป็นแน่นอนนะครับส่วนใหญ่ที่เจอกันหรือแม้แต่พื้นชั้นล่างของเราที่เจอความชื้นบ่อยๆ พวกนี้ก็จะเหล็กใต้ท้องพื้นเป็นสนิม แล้วสุดท้ายก็จะเกิดการแตกออกดังนั้นเวลามีใครมาถามเวลาปรึกษาอาจารย์ในคลินิกช่างของวิศวกรรมสถานเนี่ย สมัยก่อนๆอาจารย์จะบอกเลยว่าทำหลังคาคลุมหลังคาเหล็กเบาๆเนี่ยขึ้นไปคลุมซะอย่างน้อยมันป้องกันเรื่องของฝนเรื่องของการที่น้ำจะมาทำให้บริเวณ พื้นเนี่ยชุ่มไปด้วยน้ำเนี่ยมันช่วยดีกว่า นะครับอันนี้ต้องเรียนเลยนะครับโอเค อันนี้มีความชื้นให้เห็นแล้วพร้อมที่มันจะเริ่มเป็นสนิมดันแตกแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นคอนกรีต covering น้อยมองเห็นชัดเพราะถ้ามันแตกจริงๆมันจะไม่แตกอย่างนี้มันจะแตกเดี๋ยวจะเห็นอีกรูปนึงจะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ก็เหล็กเป็นสนิมเหมือนกัน นะครับ เนี่ยอย่างนี้ครับ เป็นอาคารที่สมมติว่าสูง10ชั้นหรือชั้นหนึ่งออก เหลือ9ชั้นแทน ไอ้ชั้น9หลังคาชั้น9ก็อาจจะเป็น ดาดฟ้าเปิดโล่ง พอรับน้ำมากๆเข้า เรียบร้อยเลยเหล็กข้างล่างเป็นสนิม อาคารหลังนี้เจ้าของอาคารจะถามว่าจะทำไงดีตรงนี้ก็รื้อทิ้งแน่นอนนะครับแต่พอรื้อทิ้งปั๊บเนี่ยเวลาเราจะวางเหล็กเสริมใหม่เนี่ยก็ต้องดูว่าคอนกรีตเดิม strength เป็นยังไง เป็นคอนกรีตใหม่หรือคอนกรีตที่อายุยาวยืนยาวมานานมากแล้ว 40-50 ปีหรือมากกว่านั้นเพราะฉะนั้นต้องใช้ chemical bolt แทนนะต้องระวังเพราะ expansion bolt เนี่ยมันเป็นเบ่งให้คอนกรีตแตกได้แต่เทคโนโลยีสมัยใหม่มีให้เลือกตั้งเยอะตั้งแยะนะครับแต่แน่ๆคือ ถ้าเป็นดาดฟ้าไม่ควรใช้พื้นสำเร็จรูปถูกไหม นะครับ เราเป็นที่ทราบกันอยู่นะครับไม่งั้นก็รั่วแหลกลานเลยอย่างพื้นห้องน้ำใช้พื้นสำเร็จรูปคงไม่ได้แน่ใช่ไหมครับเราก็ต้องเทหล่อในที่มันก็ต้องมีการผูกเหล็กใหม่แน่แต่พื้นอย่างเงี้ยเนี่ย laminate cracking ร่วงเลย นะครับเพราะฉะนั้นเห็นชัดเจนนะครับลักษณะแบบนี้ เรามองปั๊บเราก็จะชัดเจน รอยแตกร้าว ในส่วนที่เหล็กเป็นสนิมยังไม่จบที่ คานกับพื้นอย่างเดียว มันอยู่ที่เสาด้วย เสา เหล็กมักจะอยู่ตามมุม นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเหล็กเป็นสนิมเหล็กในเสาเป็นสนิมก็มักจะเกิดขึ้นที่ตามมุม จะมุมหนึ่งสองมุมสามมุมหรือก็แล้วแต่ นะครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยก็จะเจอประมาณ2มุม หรือมุมเดียว แล้วเวลาเกิดเนี่ยรอยแตกพวกนี้มักจะเกิดจากด้านล่าง เสาที่อยู่ข้างล่าง และเป็นเสาที่อยู่ริมห้องน้ำเสาที่อยู่ริมแม่น้ำ อาคารหลังเดียวกันนะครับอยู่ริมแม่น้ำเสาที่อยู่ริม ต้นไม้ที่เรารดน้ำบ่อยๆอย่างนี้เป็นต้น เป็นเสาชั้นล่างมักจะเป็นอย่างนั้น รอยแตกมักจะเกิดจากข้างล่างขึ้นข้างบนอย่างที่เมื่อกี้บอกแตกตรงไหนก่อนตรงนั้นกว้างกว่ามันจะแตกจากข้างล่างแล้วลามขึ้นข้างบน นะครับแตกจากข้างล่างแล้วลามขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นข้างล่างจะกว้างแนวดิ่งขนานเหล็กขึ้นมาเลย พวกนี้มักจะเกิดจากอะไรครับจากความชื้นในดินเกิด capillary force ทำให้ เหมือนเราเอา ฟองน้ำแห้งๆจุ่มลงไปในน้ำจุ่มไปนิดเดียวเราเห็นว่าน้ำเนี่ยมันไหลขึ้นมาจำได้นะครับหลักการ capillary force เนี่ยมันดึงขึ้นมาตามแรงตึงผิวของน้ำ ยิ่งรูยิ่งเล็กมันยิ่งขึ้นสูง พอเล็กๆคอนกรีตเล็กๆมันยิ่งขึ้นสูงเลย สัมผัสเหล็กก็เป็นสนิมมีโอกาสมีความชื้นแล้วนี่ครับ รอสัดส่วนให้พร้อมทุกอย่างก็พร้อมเป็นสนิมเพราะฉะนั้นรอยแตกก็จะแตกจากล่างไล่ขึ้นไปข้างบน ดังนั้นเวลา มีชาวบ้านถามไม่ว่าจะในรายการวิทยุ หรือ ในมีใครโทรถามก็แล้วแต่เนี่ย พอถามปั๊บแตกที่เสา แตกแนวดิ่งหรือเปล่า อยู่ที่มุมเสาใช่ไหมด้านล่างโคนเสาใช่ไหมบอกแค่นี้ปังเราถ้าเขาบอกใช่เนี่ยเราชัดเจนแล้วเนี่ยเหล็กเป็นสนิมมีโอกาสเหล็กเป็นสนิมแล้วล่ะช่วยถ่ายรูปให้ดูหน่อยให้เกิดความชัดเจน เราจะได้บอกได้นะครับทีนี้ นี่เป็นตัวอย่าง เห็นไหมครับแตกจากล่างขึ้นบน นะครับ ใหญ่แล้วก็เล็กขึ้นไปอย่างเงี้ยอันนี้เหล็กเป็นสนิมเหล็กเสาเป็นสนิมและเป็นเสาล่างด้วย อันนี้ก็เป็นตัวขยายให้เห็นนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับไม่รู้ต้นเดียวกันหรือเปล่านะครับขอรูปเข้ามานะครับ ปรากฏว่ามีท่านหนึ่งครับในยุคที่หลักสูตรผู้ตรวจสอบอาคาร กำลังเป็นที่ฮือฮานะครับหลายท่านก็เข้าไปอบรมกันเยอะมากนะครับก็มีท่านหนึ่งก็เอารูปมาอาจารย์ครับทำไมตัวนี้มันแตกจากบนลงล่างอันนี้บนแน่นอนนะข้างบนยิ่งกว่ากว้างเห็นไหมครับทุกท่านดูนะมันกว้างแล้วก็เล็กลงไปข้างล่างก็แสดงเกิดตรงนี้ก่อน มันเกิดจากอะไรครับทำไมอันนี้มันเกิดจากบนลงล่าง อาจารย์ก็มอง เหลือบไปดูข้างบนที่อ๋อข้างบนก็ผิวสีร่อนเห็นไหมครับร่อนอยู่เนาะ ร่อนเป็นไปได้หรือเปล่าข้างบนนี่เป็นเขิบ แล้วตรงนี้เป็นพื้นเนี่ยมีเขิบอยู่ฝนตกลงมามันขังอยู่อะแล้วน้ำก็ไหลลงมาเห็นไหมนี่คือการดูไล่เป็น step เราก็บอกได้เลยเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาไม่ใช่แก้ที่สนิมอย่างเดียวยังต้องแก้หลังคาด้วยนะ เพื่อไม่ให้น้ำมันเป็นท่วมขังอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันเกิดอีกอะใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ดีต้องขอบคุณเจ้าของภาพเลยนะครับที่ท่านให้มาแต่ละภาพเนี่ยนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ยุคหนึ่งนี่โอ้โหอาจารย์ได้รูปพวกนี้เยอะนะครับก็ แต่ตอนนี้ไม่ต้องส่งมานะครับแต่ถ้ามีรูปแปลกๆก็น่าสนใจนะเอามาศึกษากันพวกเราวิศวกรด้วยกันมาคุยกัน ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดรอยร้าวเนี่ยพอเห็นบ่อยๆเราก็จะรู้ว่ารอยร้าวนั้นสนิมขุมหรือไม่สนิมขุม รอยร้าวที่เสาอย่างเงี้ยอันนี้ขัดได้นะครับดูปั๊บเนี่ยรู้เลย นะครับมองเหมือนเป็นสนิมขุมแต่ขัดได้ นะครับโอเคนะครับมีบางต้นรู้สึกจะเคยขัดอยู่ด้วยนะครับอันนี้อยู่ในกรุงเทพตามไปดูกันนะครับตอนนั้น หลายคนก็ตามไปดูก็ นายลองขัดดิก็ขัดออกนะครับขัดออกก็สามารถซ่อมได้อันนั้นก็เป็นเรื่องของ วัสดุ ผ่านมา2แล้วนะครับเรื่องรอยร้าวผ่านมา2แล้ว